สวัสดีค่ะนาดาสันหมาดค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตข่าว สามสิบ วัน สามสิบ ข่าวของมาวีและ ULTRON ค่ะ ข่าวที่ สิบ สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก ค่ะ สำหรับข่าวดีที่ สิบ นะคะ ULTRON นำ ยู แอล ซี ยี่สิบ หรือ ULTRON Chain เข้าสู่เว็บไซต์ ULTRON เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งระบบบล็อกเชนของ ULTRON นั้นนะคะ มีความปลอดภัยสูงเป็น Layer วัน บล็อกเชนอยู่ในระดับเดียวกับบล็อกเชนที่ได้รับความนิยมอย่างเช่น Ethereum ค่ะ Binance และ TronScan ค่ะ ดังนั้นค่ะ บรรดาผู้ที่ทำการ staking เหรียญผ่านแพลตฟอร์ม Mavie สามารถทำธุรกรรมการซื้อการขายเหรียญนะคะ ผ่าน ยู แอล ซี ยี่สิบ หรือ ULTRON Chain ได้แล้วค่ะ เหมือนอย่างเช่นที่ทุกท่านทำธุรกรรมผ่าน บี อี พี ยี่สิบ และ ที อาร์ ซี ยี่สิบ ที่รองรับในแพลตฟอร์ม Mavie ค่ะ หลังจากการปล่อย ยู แอล ซี ยี่สิบ หรือ ULTRON Chain ยี่สิบ ออกมานั้น มีผลดีอย่างไรบ้างเราไปดูกันค่ะ การเกิดขึ้นของ ยู แอล ซี ยี่สิบ หรือ ULTRON Chain นั้นสามารถทำให้ผู้พัฒนาหรือนักวิศวกรของ ULTRON นะคะ สามารถที่จะนำ ULTRON Chain นี้ไปใช้ใน Smart Contract ต่างๆ ได้ค่ะ ซึ่ง Smart Contract หรือสัญญาอัจฉริยะที่ใช้บนผ่านเชน ULTRON นั้น มีการทำธุรกรรมที่ถูกต้องและรวดเร็วขึ้น และสร้างโทเค็นของตัวเองได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพค่ะ นั่นหมายความว่า ULTRON คือสกุลเงินดิจิตอลที่มีบล็อกเชนเป็นของตัวเอง และมีระบบความปลอดภัยเป็นของตัวเอง เท่ากับมีศักยภาพในการเสริมสร้างความปลอดภัยและความรวดเร็วได้มากกว่าสกุลเงินดิจิตอลอื่นๆค่ะ สอง ค่ะ จะเป็นผลดีสำหรับนักวิศวกรนะคะ ในการที่จะพัฒนาระบบนะคะ ที่สามารถยืดหยุ่นแก้ไขในการทำงานได้ค่ะ ซึ่งหากนักวิศวกรจำเป็นจะต้องมีการแก้ไขโค้ดต่างๆ ในระบบภาษาคอมพิวเตอร์ ก็สามารถทำงานได้อย่างง่ายดายค่ะ เพราะนักวิศวกรของ ULTRON นั้นไม่จำเป็นจะต้องแก้ไขโค้ดทั้งหมดในภาษาคอมพิวเตอร์ค่ะ สาม ค่ะ การที่ ULTRON นั้นมีบล็อกเชนเป็นของตัวเอง จะเป็นการเปิดประตูสู่การสร้างโปรเจกต์ Ecosystem หรือนิเวศต่างๆของ ULTRON นั่นเองค่ะ การที่ ULTRON นั้นมีบล็อกเชนเป็นของตัวเองนะคะ และปล่อยออกมาใช้งานแล้วอย่างสมบูรณ์นั้น เสริมสร้างทำให้การทำงานของ Ecosystem มีความปลอดภัยรวดเร็ว และต้นทุนต่ำในการสร้างความปลอดภัยใน Ecosystem หรือนิเวศนั้นๆค่ะ สี่ ค่ะ ประโยชน์สูงสุดเลยก็คือ เราจะมีจำนวนประชากรคนที่เข้าใจ มีความรู้เข้าถึงและใช้งานบล็อกเชน เข้ามาร่วมใช้งาน ยู แอล ซี ยี่สิบ หรือ ULTRON Chain มากขึ้นค่ะ ดังนั้นจะเกิดการทำธุรกรรมมากขึ้นในชุมชนของ ULTRON ค่ะ และแน่นอนค่ะ สิ่งนี้จะทำให้เกิดความสนใจในบรรดาผู้ถือครองสกุลเงินดิจิตอลผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจและเข้าถึงและสามารถใช้งานบล็อกเชนได้ หรือสกุลเงินดิจิตอลได้ และเหล่านักลงทุนต่างๆ ก็จะให้ความสนใจกับสินทรัพย์ ULTRON ค่ะ ดังนั้นประโยชน์ทั้งหมดจะมีแก่ผู้ครอบครองสินทรัพย์ ULTRON แน่นอนค่ะ ด้วยกับกลยุทธ์การทำการตลาดค่ะ เมื่อ demand สิ่งใดที่มากขึ้นเท่าไหร่ มูลค่าหรือราคาของมันจะพุ่งสูงมากเท่านั้นค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสำหรับข่าวที่ สิบ นะคะ แล้วพบกันในข่าวที่ สิบเอ็ด สำหรับวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกหก ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ